สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน จีนเช้าจีนบ่าย VIP เช้าบ่ายนะคะ จีนเช้าตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 ตัวรองก็คือ 4 กับ 7 เนาะ 30 32 34 35 36 37 60 61 63 65 67 68 40 41 42 47 49 71 72 73 74 76 79 047 476 247 271 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปจีนบ่าย ตัวเด่นก็คือ 5 กับ 2 ตัวรองก็คือ 6 กับ 8 ก็ 50 51 52 53 56 59 20 23 25 26 28 29 60 61 63 65 68 69 80 82 85 86 89 358 569 682 680 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นจีน VIP เช้า ธรรมดากับ VIP มักจะเข้ากันอยู่เด้อ บ่ายไปเข้าเช้านะเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมมาบ่ายไปซื้อเช้านะจีนเนี่ย ทั้งจีนทั้ง ห้างเซ็งนี่แค่อีบ่ายไปเข้าเช้าหมดเลยเดี๋ยวนี้ ต่อไปเป็น VIP เช้าตัวเด่น 7 กับ 0 ตัวรอง 8 กับ 1 70 71 73 75 79 00 01 02 04 06 09 80 82 84 86 88 10 11 13 15 17 19 086 517 719 280 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นจีนวีเอ้ยห้างจีน VIP บ่าย ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 ตัวรองก็คือ 9 กับ 7 นะคะ 30 34 36 37 39 เราเน้นรูดตัวเด่นเด้อ ทุกแนวทางนะ 60 63 64 67 69 90 93 94 96 97 70 72 73 76 79 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกสี่ ทั้ง 4 แนวทางนะคะ ถ้าคนไหนไม่ ซื้อตามแนวทางก็จะรูดก็รูดตัวนี้นะ แต่ละว่าซื้อตามแนวทางที่เราวางไว้ดีกว่าเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆปังๆรวยๆเด้อ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ